สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
จ้ะ
สวัสดีจ้ะ
เป็นจั่งใดมา
เมื่อย
กลับมาฮอดเยอรมัน
เมื่อย
คิดฮอดไทยบ่
คิดฮอด
หมอกลับมาก็คิดฮอดแล้ว
แม่น
คิดฮอดอิหยัง
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง ตั้งแต่ไปไทยไม่ได้ทำคลิป
มีสาระใช่ไหม
มีสาระเลย
เที่ยวกิน
มีแต่กินกับเที่ยว กลับมาแล้วมาหาสาระกันหน่อย
อือฮึ
มาทำคลิปที่มีประโยชน์บ้าง มีสาระบ้าง
ใช่ ได้อุปกรณ์ใหม่จากไทยด้วยนะ
อะไร
ไมค์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เช็คไมค์
มีการเช็คไมค์พร้อม
แป๊บนึงนะ ได้ยินไหม
อันเนี้ย วันนี้มาทำคลิปหลายภาษาดีกว่า
คลิปมีสาระ
มีสาระเนาะ ได้สาระ ผ่านไป 1 นาทีแล้ว โอเค
มา วันนี้เสนอคำว่า
คำว่า เพิ่งนึกได้ หรือว่าอะไร เพิ่งนึกออก นึกขึ้นได้อะไร
เพิ่งคิดออกเลย
เพิ่งคิดออก เพิ่งนึกขึ้นได้ อะไรแบบเนี้ย ในภาษาไทยเนาะ
อือฮึ จ้ะ
แล้วภาษาอังกฤษ
อือฮึ
เขาใช้คำว่าอะไร
Just realized. Just realized.
ภาษาเยอรมัน
Erst daran gedacht. Erst daran gedacht. ยาวแน่
ยาวเนาะ ภาษาเกาหลี
Μόλις θυμήθηκα. Μόλις θυμήθηκα.
นั่งเว้าตรงๆ มันรู้สึกซิกซิกซิก
พอหนู พอเรื่องไหม
พอเซลเรื่องไหมวะ อ่ะ เดี๋ยวไปลืมคำด้วยว่ะ
เออ ภาษาอีสาน
อีสานนะ นี่แม่นี่แหละ
หัวก็คิดพ้อ
ฮะ
หัวก็คิดพ้อ
หัวก็คิดพ้อ เก่งมาก
เย้
ถ้าทวงหน้าทวงหลังอยู่นี่คุณพ่อหนูก็ได้